ครับเราจะมาพันมัดข้าวต้ม เบอร์22ครึ่งครับ พันอย่างนี้นะครับใส่มือหมุนตั้งตรงเลขศูนย์นะครับ ตั้งตรงเลขศูนย์มันจะนับให้เราเอง เบอร์22ครึ่ง155รอบครับ ครับเราก็ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่ลวดไว้มัดนะครับแล้วก็ใส่เลยครับ ไปเลยครับ ครบ155รอบเราก็พอนะครับผม ครับครบ155รอบเข็มมันครบแล้วครับเพราะเราก็พอนะครับครับเราก็กอลวดมาได้2ก้อนอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตัวหนึ่งจะมี2ก้อนนะครับสำหรับมัดข้าวต้มมันนะครับผมเราก็จะมาพันกันเลยนะครับผม เราก็ตัดกระดาษมาให้พอดีนะครับพอดีกับแม่เหล็กครับเราก็จะพันกันนะครับผม มาฝึกพันด้วยกันนะครับ ครับเราได้มา2ก้อนนะครับเราก็จะลองกระดาษนะครับตัดกระดาษมาลองสัก3ชั้นนะครับกระดาษอย่างกลางนะครับนี่หัวนะครับหัวอยู่ด้านในนะครับหัวด้านในเราก็ใส่ก่อนนะครับ ใส่ด้านหัวก่อนนะครับผม อันที่หนึ่งเราก็ห่อด้านหัวก่อนนะครับ หางอยู่นี่หัวอยู่นี่ห่อแล้วก็เอาไว้นะครับอันที่สองก็เหมือนกันนะครับ อันที่สองก็ห่อด้านหัวก่อนนะครับ2ชั้น3ชั้นนะครับ3ชั้นปึ๊บ แล้วก็มาห่อด้านหางนะครับ ห่อด้านหางก็เหมือนกันนะครับ3ชั้น เรียบร้อยแล้วครับเราก็แก้ลวดมัดออก แล้วก็นี่ครับหัว นี่หัวนะครับลงไปข้างล่างนะครับ หัวลงไปข้างล่างแล้วก็กดเลยครับ กดให้เป็นรูปร่างไว้ก่อน เอาไว้ก่อนนะครับก้อนที่สองก็แก้ลวดมัดออกเหมือนกันนะครับ หัวลงไปข้างล่างครับกดไปด้านเดียวกันเนี่ย ปึ๊บ แค่นี้ครับเราก็ใส่เข้าไปในแม่เหล็กใส่เข้าไปในแม่เหล็กเลยครับ ครับ เรียบร้อยนะครับเราก็ใส่ด้านเดียวกันนะครับหัว ครับออกมาเรียบร้อยนะครับ หัวจะอยู่ตรงนี้นะครับหัวจะ กากบาทใส่กันนะครับหัวนี่คือหัวนะครับ หัวนะสองหัวหางกองหางกากบาทเหมือนกันครับเราก็จะแต่งแล้วก็ต่อสายนะครับ เราก็กดให้ต่ำกว่าแม่เหล็กนะครับเพื่อทุ่นจะเข้าได้นะครับผมแล้วก็เราก็ ใส่รัดนะครับรัดยังไงเรามารัดกันเลยเราลองกระดาษก่อนนะครับสัก3ชั้นนะครับอย่างกลางนะครับ หลังจากเราห่อเสร็จแล้วก็ แต่งนะครับแต่งลวดนะครับผม เอาพลาสติกตีนะครับเอาหรือเอาไม้ตีก็ได้ครับ ค้อนพลาสติกหรือว่าค้อนไม้ ด้ามไขควงอย่างนี้ก็ได้ครับ ง่ายดี ครับโอเคครับเราก็เรียบร้อยเราก็จะ ใส่นี่ครับ ดูอย่าให้โดนเหล็กนะครับลวด ได้สวยงามนะครับเราก็แต่งกันหน่อยนะครับผม จะได้แน่นหนาถาวรนะครับผม ต่อไปเราก็จะต่อสายนะครับ ต่อสายเราต้องขูดสายนะครับขูดสายออกเพราะว่าน้ำยาเคลือบมันมีนะครับเราจะบัดกรีไม่ติดแล้วก็ขูดประมาณนี้นะครับข้างนี้ก็ประมาณเดียวกันนะครับเราก็ใส่ ครับหลังจากต่อนะครับนี่คือสายไฟนะครับที่จะเข้าสวิตช์นะครับผ่านสวิตช์เข้าสายไฟบ้านเราส่วนนี้เข้าซองถ่านนะครับ2อันครับมัดมาอย่างนี้นะครับ ด้านนี้มัดอย่างนี้นะครับด้านนี้มัดอย่างนี้นะครับ เราก็มัดด้านนี้นะครับ มัดเหมือนกันนะครับซองถ่านมาไฟมาข้างนี้นะครับ ไอ้สายไฟก็ออกไปนี้นะครับ ข้างนี้เราเอาหางเข้าซองถ่านนะครับ ไขว้มาใส่ข้างนี้นะครับ แล้วก็สายไฟเราก็ออกสายไฟเราก็ออก มาตรงนี้นะครับ สายไฟเราก็ออกมาตรงนี้มาเข้าออกมานี่นะครับเข้าสวิตช์นะครับส่วนข้างนี้เราก็ หางนะครับเราก็ไฟมาเหมือนกันกับทางนี้นะครับหางไฟมาขึ้นซองถ่านฝั่งนี้ส่วนหัวเราก็ออกมาสายไฟนี้ครับตอนนี้ก็เสร็จเราอาบน้ำยาครับ โอเคนะครับ น้ำยาเราก็จะเอาคืนไว้ใช้ได้อีกนะครับ ครับหลังจากเรา อาบน้ำยาเสร็จนะครับเราก็จะมาใส่นะครับ เราจะมาประกอบเข้าไปประกอบอย่างนี้นะครับผม ประกอบไม่ยากนะครับผม เราสายเข้าก่อนนะครับ เราก็เอาสายเข้าไปนะครับเราก็เอาเข้าให้ตรงนะครับตรงถ้าเรากลัวไม่ตรงเราก็เอาน็อตมานำมันนะครับน็อต ครับเราก็เอาน็อตยาวตัวเก่ายาวกว่ามาใส่ก่อนนะครับ มันนำไว้ก่อนนะครับเรามันจะไม่ผิดนะครับมันจะลงไปตรงนะครับ เราก็ค่อยๆเคาะนะครับ จะยากหน่อยนึงนะครับ แต่เราอย่าใจร้อนนะครับผม เราใช้น็อตนำเราก็ เคาะลงได้เลยครับ มันไม่หนีรูนะครับ ครับไม่หนีรู ดูว่าสายไฟมันทับไหมนะครับ ไม่ทับนะครับ ตีเคาะยังไงก็ไม่ลงรูนะครับหนีรูนะครับก็ถ้าเราไม่ตรงเราจะเอาออกมาใหม่แม่เหล็กเราจะบางทีมันจะ เคลื่อนนะครับผมเราก็ใส่น็อตตัวจริงเข้าไปแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ อันให้แน่นหน่อยนะครับ โอเคครับผมสปริงด้านในเราก็ใช้มือนะครับใช้มือหรือใช้ไขควงก็ได้นะครับ กดให้เข้าสปริงนะครับ โอ้ นิ้วก็ใหญ่นะครับ เข้าอย่างนี้นะครับ เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับพันมัดข้าวต้มไม่ยากนะครับผมวันนี้เราพันได้4ตัวนะครับผม4ตัวครับ พันแบบเดียวกันนะครับ มัดข้าวต้ม หลายๆรุ่นหลายๆอย่างเราจะทำไว้ให้ลูกๆหลานๆเราดูเพื่อนๆฝึกด้วยกันนะครับผม ดูรุ่นต่อไปได้เลยนะครับผม